กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับช่วงที่ สอง ของ Room Service News ค่ะ ตอนนี้ออมรออัปเดตคุณผู้ชมอยู่แล้วใน Seoul Insight ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเซเลบนักแสดงเกาหลีเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะเก็บเงินก้อนได้ก็จะมีการลงทุนไปกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ โดยเฉพาะที่ย่านกังนังซึ่งถือว่าเป็นย่านที่ไฮโซและหรูหรา แล้วก็ราคาแพงติดอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ วันนี้จะเป็นคิวของควอนซังวูที่ควักกระเป๋าเกือบ สองร้อย ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมในการซื้อตึกที่นั่นค่ะ
배우 권상우가 이천십
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมาดเท่ที่ทั้งหล่อและรวยมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับควอนซังวูค่ะ ล่าสุดซุปเปอร์สตาร์หนุ่มแดนกิมจิวัย สามสิบแปด ปี ได้ควักกระเป๋าเป็นจำนวนเงินถึง ห้าพันแปดร้อย ล้านวอน หรือมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านห้าแสนบาท ในการซื้อตึกหรูแถวๆช่องดำดงในย่านกังนัมเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำธุรกิจในอนาคตค่ะ โดยควอนซังวูตั้งชื่อตึก สี่ ชั้นที่เพิ่งจะซื้อว่า Rookie หนึ่งเก้าสองเก้า ซึ่งเป็นการนำชื่อเล่นของลูกชาย และวันเกิดของซอนแทยอง คุณแม่ของเขามาตั้งเป็นชื่อตึกเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ นี่ก็ถือเป็นตึกแห่งที่สองแล้วนะคะที่ควอนซังวูทุ่มเงินซื้อค่ะ โดยตึกแห่งแรกที่เขาซื้อก็มีชื่อเดียวกันว่า Rookie หนึ่งเก้าสองเก้า ค่ะ โดยการซื้อตึกแห่งที่สองนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าซื้อเอาไว้ทำอะไรกันแน่ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าควอนซังวูน่าจะซื้อมาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจค่ะ เนื่องจากว่าควอนซังวูเพิ่งจะหมดสัญญากับทาง Bell Actors Entertainment ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยควอนซังวูเป็นนักแสดงไร้สังกัด และกำลังอยู่ในระหว่างการวางแผนว่าจะใช้ตึกแห่งที่สองในการทำธุรกิจในลักษณะไหนดีค่ะ โอ้โห น่าสนใจต้องลองดู ไม่แน่ใจเปิดร้านอาหารหรือเปล่านะคะ เพราะว่าย่านนั้นเนี่ยก็มีร้านอาหารของศิลปินดาราอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องมาติดตามว่าจะใช้ทำอะไรกันแน่ค่ะ